การปฏิบัติหน้าที่นะครับ เราต้องมีความพร้อมตลอดเวลานะครับ มีความพร้อมตลอดเวลา เวลาเข้าเหตุนะครับ เวลาเข้าเหตุเนี่ยเราไม่รู้ว่าเวลาจะเกิดเหตุตอนไหนนะครับ อาจจะเกิดตอนที่เราอยู่คนเดียวนะครับ หรือว่าตอนพักเวรนะครับ ดังนั้นเวลามีเหตุสำคัญ เช่นเหตุคลุ้มคลั่งหรือ active shooter เนี่ยนะครับ เราไม่ต้องรอกำลังนะครับ ตามหลักวิธีที่เราฝึกมาไม่ต้องรอกำลังนะครับ คนเดียวสามารถเข้าไปก่อนได้เลยนะครับ เข้าไปก่อนเลยนะครับ เข้าไประงับเหตุก่อนโดยใช้หลัก L-CAN นะครับ L-CAN นะครับ ให้รู้เป็น commander นะให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับระหว่างนั้นก็เข้าไปโดยใช้วิธีนะครับ เพื่อลดการสูญเสียจากเหยื่อนะครับ ลดการสูญเสียของเหยื่อเหยื่อจากผู้กระทำผิดคือ active shooter นั้นนะครับ ถ้าหากเราไม่เข้าเนี่ยก็จะมีการสูญเสียไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นลูกเป็นหลานเราหรือเป็นญาติเราเราจะรู้สึกอย่างไร ดังนั้นเมื่อเราเป็นตำรวจเนี่ยเราได้รับเหตุ active shooter นั้นเราต้องมีความกล้าที่จะทำเพราะเราได้ฝึกมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะระงับเหตุได้คนเดียวนะครับ ระหว่างรับเหตุนั้นเราก็ขอกำลังเสริมอะไรต่างๆ ได้ตามที่เราฝึกมาใช้โดยใช้หลัก L-CAN อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนของกำลังเสริมนะครับ เนื่องจากโรงพักเรามีความพร้อมในการปฏิบัติอยู่แล้ว ดังนั้นให้มีความมั่นใจแล้วครับหมั่นฝึกนะครับหมั่นฝึกในการเข้าเหตุให้ดีที่สุดครับ วันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานครับทั้งหมดแถวตรง